ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม
KaBuTo
และตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วง KaBuTo ยอดนักอ่าน และมังงะที่เราจะมาอ่านกันในวันนี้ก็คือเรื่อง Black Clover นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปณปรภพชั้นที่ 7 บ้าชัดๆเลย ถึงจะสูญเสียร่างกายท่อนล่างไป แต่ข้าก็คือราชาปีศาจ lucifero เชียวนะ มีพลังเวทร้ายกาจที่สุดในโลกนี้ ก็น่าสินะ แต่ว่าคนที่เก่งเรื่องเวทมนต์ที่สุดในโลกนี้ก็คือ มนุษย์อย่างพวกเราต่างหากล่ะ เด็กซ์หัวใจแม่งเลย
โอ้ยเสียบหลายนี่
ผ่านไป1 ปี 3 เดือน หลังจากการต่อสู้ที่อาณาจักรสเปซ จากนี้ไปจะทำพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์พิเศษ ให้แก่แอสตาหน่วยกระทิงดำ ขอมอบฉายาอัศวินเวทมนต์ขั้นที่ 1 ให้ คุณอัลเดโอหายสาบสูญไป การพิพากษาปีศาจจึงยืดเยื้อ ก็เลยมอบให้ช้าไปหน่อยอะนะ เรื่องนั้นก็ถือว่าไม่มีความผิดแล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้คนนั้นยังไม่มั่นใจในตัวเธอที่มีพลังของปีศาจ แต่ผลงานของเธอเองก็ควรจะได้รับการประเมินนะ ผมดีใจที่หัวหน้าหน่วยทุกคนยอมรับมากกว่านะครับ ความฝันของเธออีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ ครัช yuno กลายเป็นมหาอัศวินไปแล้ว ที่จริงเธอเองก็ควรจะได้รับฉายาระดับเดียวกัน อันดับต่ำกว่า yuno ก็น่าเจ็บใจอยู่หรอก แต่ก็ยังไม่ถึงเส้นชัยซะหน่อยนี่ครับ สถิติมหาอัศวินเวทมนต์อายุน้อยที่สุดของฉัน ถูกทำลายไปซะแล้ว
กระซิกกระซิกกระซิก
งั้นเธอก็ไปสนุกต่อสักพักเถอะจักรพรรดิเวทมนต์หายไปไหนซะแล้วก็ไม่รู้นะครับ ก็คิดว่าคงจะแปลงร่างไปเที่ยวเตะอยู่ที่ไหนตามที่เป็นงานอดิเรกของเขานั่นแหละนะ ได้ยินมาว่าหัวหน้าหน่วยฟูเอโกเลออนกับหัวหน้าหน่วยโนเซล แล้วก็คุณแม่เมเลโอเลโอนาถูกเสนอชื่อให้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์คนต่อไปนี่ครับ เรื่องนั้นนะทุกคนปฏิเสธกันหมด ตอนนี้ก็เลยพักเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าพวกเราได้รู้ซึ้งถึงการต่อสู้กับพวกปีศาจมาแล้วว่าฝีมือยังไม่ดีพอก็คือกากเกินไปนั่นแหละ ส่วนคุณแม่เมเลโอเลโอนาก็อาจจะแค่รำคาญก็เท่านั้นเอง อาณาจักรสเปซกับอาณาจักรฮาร์ดก็ต้องมองว่าต้องถูกฟื้นฟู แผ่นดินเข้าสู่ความสงบสุขอีกครั้ง แต่ก็ยังประมาทไม่ได้ ถึงตอนนี้เองก็ยังมีปฏิกิริยาคล้ายกับพวกปีศาจอยู่ในแถวชายแดนของอาณาจักรโคเวอร์ พวก yuno หน่วยรุ่งอรุณสีทองกับทุกคนในหน่วยกระทิงดำที่มีผลงาน ก็เลยกำลังมุ่งหน้าไปตรวจสอบเรื่องนี้อยู่น่ะ วันนี้ต้องขอบใจพวกนายมากเลยนะ ที่มาเพื่อเจ้าหนูในหน่วยของฉัน
สักวันหนึ่งเถอะฉันจะเชื่อเจ้านั่นเอง
พยายามเข้านะ ไปเลยจ้า ยายชาลอตตั้งแต่กลับจากสเปซก็เป็นแบบนี้มาตั้งปีหนึ่งแล้วนะ เป็นอะไรไปนะนั่น ฉันไปทำอะไรให้งั้นเหรอ เฮ้ ก็อยากจะถามอยู่หรอก แต่กลัวจนไม่กล้าน่ะ มันหมายความว่ายังไงกันครับ ก็เห็นว่าสารภาพรักตอนที่คุณยามิกำลังจะตายแล้วแท้ๆ แต่ทั้งสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันเลยงั้นเหรอครับ ขอตัวเข้าไปคลี่ที่ห้องน้ำสักแป๊บหนึ่งนะ เอ๋ หมายความว่ายังไงกัน ชาลอตชอบฉันงั้นเหรอ เดี๋ยวสิ ไม่ถูกกับฉันไม่ใช่เหรอ จิตที่เป็นเอกลักษณ์นั่น คือชอบงั้นเหรอ เอ๋ เข้าใจยากชะมัด อะไรกันละนั่น เขินก็เลยหนีไปงั้นเหรอ อะไรเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปก็จะเป็นแบบนั้นตลอดเลยเหรอ คุณยามิครับ จะคลี่อีกนานไหม งานจะเลิกแล้วนะครับ ดีละ วันนี้ฉันจะ หลังจากที่รู้ถึงความรู้สึกของตัวเอง ก็เอาแต่คิดมากจนคุยดีๆกันไม่ได้เลย หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะสนับสนุนและปกป้องคุณแอสตามากขึ้นทุกทีทุกที แต่ว่าต้องทำยังไงถึงจะดีกันล่ะเนี่ย
ซุบซิบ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 
เฮ้แอสตาจะสารภาพรักอย่างนั้นเหรอ ที่ว่าสารภาพรักนี่ทำไมล่ะ กับใคร หรือว่าจะเป็นฉัน ไม่นะ เอ๋ <laughs> น่าตลกสิ้นดี สายเผือกงานนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้ว sister แต่งงานกับผมเถอะนะครับ ผมอายุ 18 ปีแล้ว นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะขอแต่งงาน ผมจะทำให้ sister มีความสุขเสาร์อาทิตย์ให้ได้ ขอความกรุณาด้วยนะครับ เอ๋ เดี๋ยวสิ ขอบคุณนะแอสตาเท่ขึ้นตั้งเยอะเลยนะ หลังจากที่เป็นเด็กกระโปรงมานาน แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะ เธอเป็นครอบครัวของฉัน เป็นน้องชายที่เท่และน่ารัก คงจะแต่งงานกันไม่ได้หรอก เฮ้ยซื้อแป๊บอกหัก เข้าใจแล้วครับ ถึงผมจะยังตัดใจไม่ลง แต่ก็รู้ดีว่าความรู้สึกของคนเรานั้น บางครั้งก็ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปได้เหมือนกัน เพราะงั้นคอยดูคำสาบานที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของผมด้วยนะ ผมจะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เลย อึ้งเลยกู พูดอะไรวะฟังไม่ทัน แอสตาเธอนี่สุดยอดจริงๆ ขอโทษนะที่ไม่กล้าพูดมาตลอด ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็คงพูดได้แล้ว ถ้าเป็นเธอแล้วก็ต้องทำได้แน่เลยนะจ๊ะ
ว้ายก็คุยอะไรกันด่าฟังไม่ได้ยินเลย
บราโว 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 ยินดีด้วยที่มาถึง นี่คือปลายทางของเธอแล้ว คิดดีแล้ว พวกตัวเป็นใครควรจะทำอะไร มีพรสวรรค์ได้การเป็นร่างสถิตของปีศาจขั้นสุดยอดในตระกูล ตัวตนพิเศษที่เกิดมาพร้อมกับวิญญาณสองดวงในร่างเดียว เขาคนนั้นก็คือยูกิโอ เกมกลคนอัจฉริยะไม่ใช่และ ควบคุมปีศาจขั้นสูงสุดแอสทารอสแห่งเวทมนต์กาลเวลา และพยายามที่จะรู้คำตอบนั้นให้ได้ ฉันมองเห็นแล้วล่ะจูเลียส อนาคต ความสงบสุขที่แท้จริงของโลกนี้ ลูเซียส นั่นก็คือ ฉันมองเห็นว่านายพยายามจะหยุดฉัน น่าเสียดายจริงๆ อะไรจริงเรื่องปิ้งย่าง คนที่อยู่ใกล้ตัวฉันมากที่สุดอย่างนายกลับไม่ยอมเข้าใจมัน คิดจะทำอะไรน่ะ ลูเซียส ไม่ต้องเป็นห่วงไป จูเลียส ฉันน่ะ มองเห็นทุกอย่างแล้ว ถ้าเป็นพวกเราแล้วก็จะต้องทำให้โลกนี้สงบสุขได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียว เอ๋นั่นจักรพรรดิเวทมนต์เหรอ จักรพรรดิเวทมนต์ไม่ใช่ นายเป็นใครกันแน่ <laughs> เอ๊ะ <laughs> ฮิ นี่น่ะเหรอพลังต่อต้านหลักการแอนตี้เวทมนต์เวลาถูกหยุดนิ่งแล้วนอกจากพวกเราเหรอเนี่ยนี่มันเวทมนต์ของจักรพรรดิเวทมนต์นี่แต่ว่าขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเลยนี่มันขนาดชุบแป้งทอดชัดๆก็เพราะฉันนั่นน่ะรับเอาพลังของราชาปีศาจ lucifero เข้ามาน่ะนะจิตนี่มันของไอ้ราชาปีศาจ lucifero เวนั่นนี่วาแล้วมันหมายความว่ายังไงฉันโง่ฉันไม่เข้าใจนายก็คือจักรพรรดิเวทมนต์แต่ไม่ใช่จักรพรรดิเวทมนต์ทั้งที่เป็นมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์นายเป็นใครกันแน่แล้วเอาจักรพรรดิเวทมนต์ไปไว้ที่ไหนฉันก็คือลูเซียสโซกติสผู้ที่จะมากอบกู้โลกใบนี้ยังไงล่ะส่วนจูเลียสคนที่นายพูดถึงนั่นน่ะได้สีม่องเท่งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยอะไรนะจักรพรรดิเวทมนต์สีม่องเท่งไปแล้วอย่างนั้นเหรอจูเลียสน่ะทำหน้าที่ลุล่วงแล้วเพื่ออุดมการณ์ของพวกเราเพื่อความสงบสุขที่แท้จริงที่ไม่มีความเศร้าไม่มีความเกลียดชังไม่มีการแข่งแย่งชิงดีและกีดกันกันความสงบสุขที่แท้จริงอย่างนั้นเหรอฉันจะแก้ไขมนุษย์ทุกผู้ทุกคนกวาดล้างไปก่อนแล้วก็ค่อยสร้างใหม่ด้วยเวทมนต์ของพวกเราพี่น้องโดยการที่จะสร้างใหม่ให้มนุษย์ทุกคนมีความสุขเท่าเทียมกันฉันจะกำหนดทุกอย่างเองเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดอะไรอีกเป็นครั้งที่สองในฐานะจักรพรรดิเวทมนต์คนสุดท้ายอ่ะนะนี่แกพูดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงไปถึงคนโง่เง่าเต่าตุนอย่างเธอจะไม่เข้าใจแต่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามการหยั่งรู้ที่ฉันเห็นยกเว้นอยู่เรื่องเดียวก็เพียงเท่านั้นนะนั่นก็คือเธอนั่นแหละเดิมทีแล้วสิ่งมีชีวิตที่ไร้พลังเวทไม่น่าจะเกิดมาได้เธอเป็นสิ่งบกพร่องของโลกนี้และก็เพื่ออนาคตที่ถูกต้องก็เลยต้องทำการกำจัดสิ่งที่บกพร่องอย่างเธอออกไปซะ เข้าใจแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองใครจะเป็นสิ่งบกพร่องกันละวะไอ้เจ้าบ้านี่สรุปก็คือไอ้นายใช่ไหมแกเป็นคนชั่วที่ยึดร่างของจักรพรรดิเวทมนต์ไปถูกต้องไหมจะกวาดล้างมนุษย์ทุกคนอย่างนั้นเหรอพูดบ้าบอคอแตกอะไรกันวะเนี่ยจักรพรรดิเวทมนต์น่ะเสียชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้จักรพรรดิเวทมนต์ที่ฉันที่ทุกคนหลงไหลเป็นจักรพรรดิเวทมนต์แบบนั้นนอกจากนี้จักรพรรดิเวทมนต์คนนั้นน่ะไม่มีทางที่จะตายง่ายๆอยู่แล้วเพราะงั้นฉันจะหยุดแกแล้วก็ช่วยจักรพรรดิเวทมนต์ออกมาให้ได้ แต่ว่าฉันนั่นน่ะแข็งแกร่งมากกว่าจูเลียสอีกนะสิบอกให้ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เฮ้ย
จิ๊บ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 
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะฉันก็จะเหนือกว่าจักรพรรดิเวทมนต์ที่นี่เดี๋ยวนี้เลยรอดูแหกตาเบิ่งตาดูเสียเถอะ <laughs> ยิ้มอย่างชั่วร้ายมันพูดอะไรของมันวะร่าง Unite ของแอสตานั้นสามารถยกเลิกเวทมนต์ขนาดใหญ่ได้แต่ทว่าตัวเขานั้นก็สามารถคงสภาพร่าง Unite เอาไว้ได้เพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นต่อมาแอสตาก็สามารถหาวิธีคิดแก้ไขปัญหานี้ได้นั่นก็คือการใช้ร่าง Unite แค่เพียงบางส่วนด้วยวิธีการนี้แอสตาจะปล่อยแอนตี้เวทมนต์ออกมาเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยทำให้ตัวเขานั้นสามารถยืดระยะเวลาการใช้ร่าง Unite ได้ถึง 10 นาทีกันเลยทีเดียวหรือก็คือการเพ่งสมาธิไปที่จุดๆเดียวไม่ใช่ทั้งร่างกายให้อัดแน่นขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นเฮ้อฮีซิสเตอร์รีบออกไปจากที่นี่เร็วเข้า <laughs> ตามมาสิไอ้หนูเวทมนต์ที่สามารถควบคุมกาลเวลาได้นั้นก็คือสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันไม่มีสิ่งใดเลยตามธรรมชาติที่สามารถท้าทายหรือกวงซ่งติงกาลเวลาได้แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดเวทมนต์ที่อยู่ยงคงกระพันจะสามารถมีศัตรูตามธรรมชาติได้นั่นก็คงจะเป็นแอนตี้เวทมนต์ทุกคนรีบหนีไปสิมึงจะมานั่งเล่นขายของอะไรกันอยู่ตรงนี้รีบหนีไปซะ เธอนี่ช่างน่ารำคาญซะจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเลยนะเฮ้ยไอ้เวรเอ้ยก็เป็นไปอย่างที่ฉันคิดฉันสัมผัสเขาไปแล้วแต่เขายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยดูเหมือนว่าจะมีแค่หนทางนี้เท่านั้นในการที่จะต่อต้านแอนตี้เวทมนต์นั่นก็คือการโจมตีทางกายภาพชกแม่งเลยโอโร ไอ้เจ้าหมอนี่เขาพยายามจะทำให้การปะทะร่างกายในครั้งนี้กลายเป็นการต่อสู้ระยะประชิดเหมือนกับไอ้ราชาปีศาจลูซิเฟโรเวนนั่นแต่ทว่าพวกเรานั้นก็แข็งแกร่งขึ้นมากว่าเดิมมากแล้วจากการต่อสู้ในครั้งนั้นเฮ้ยเยอะออกมาดาบสถิตมารเฮ้ยเอาคืนแอนตี้เวทมนต์ชุบแป้งทอดไปแดกซะเฮ้ยเยอะฉันสามารถทำได้แน่
เวเอะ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 
ก็ไม่ไปตามคาดอะนะเธอน่ะมีพลังที่สามารถบ่อนทำลายล้างความสงบสุขของโลกนี้ได้แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตามตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำอย่างนั้นได้หรอกฉันน่ะเกิดขึ้นมาในตระกูลที่เป็นร่างสถิตของพวกปีศาจแต่ทว่าก็ถูกชำระล้างโดยพลังของพวกปีศาจเช่นกันมันก็เลยทำให้ฉันนั่นน่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ที่จะนำพาพลังศักดิ์สิทธิ์มาสู่ร่างกายของมนุษย์เปิดโป นี่น่ะดูเหมือนกับร่างที่แท้จริงของมนุษย์ใช่ไหมล่ะนี่มันจิตอะไรกันมันไม่ใช่มนุษย์แต่มันก็ไม่เหมือนกับปีศาจเสียทีเดียว เฮ้ยเวทเอ้ยฉันพลาดการติดตามจากที่มาใช้ teleport ไปเมื่อกี้นี้ อย่าขยับตอนนี้จับตัวประกันไปได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยซิสเตอร์แอสตามึงเรียกกูทำไมกูเกรงไปหมดแล้วเนี่ยเวทมนต์ของฉันก็คือเวทมนต์วิญญาณมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิญญาณของใครก็ตามที่ฉันได้สัมผัสสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณของมนุษย์นั้นจะประกอบไปด้วยชีวิตจิตใจและก็เวทมนต์ฮีไอเวนี่มันจะทำอะไรของมันกันแน่วะเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ดาบเล่มที่2มันก็จะตัดซิสเตอร์ไปด้วยแต่ถ้าเกิดไปดาบเล่มที่4ก็ไม่ทันเวลาแน่ฉันจะแสดงให้เธอดูเองก็แล้วกันนะความสุขที่แท้จริงของมนุษย์น่ะไม่หยุดนะจิ้มเข้าให้ แอสตาได้โปรดเพื่อความสงบสุขของโลกนี้ ไปตายให้หนอนแดกซะ Sister โอ้ เธอช่างมีวิญญาณที่แสนเปราะบาง เธอน่ะไม่สามารถเอาชนะฉันด้วยวิธีการนี้ได้หรอก ตาขาดแล้วนะ ไอ้คุณจุดบกพร่องของโลก ช่างหนูซะจริง ยังลกหน้า แบบนี้ทั้งวันยังได้ <coughs> เลิกทำเป็นเข้มแข็งสักทีเถอะ my friend เธอน่ะไม่มีแรงแม้แต่จะขยับตัวแล้ว ชีวิตก็เหลืออยู่อีกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น แอสตาแก๊งนกมาช่วยแล้ว เวทมนต์สร้างน้ำมังกรทะเลคำราม ย่า นี่มันเวทมนต์มิติอย่างนั้นเหรอ เธอทำไมถึงได้ทำแบบนี้ได้กันล่ะ นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเป็นพลังของเบลเซบับ เด็กพันนรกสั่งลุยยังไงล่ะทำให้ปีศาจอวตารแล้วก็ชำระล้าง ด้วยเวทมนต์วิญญาณของฉัน เวทมนต์วิญญาณอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่จักรพรรดิเวทมนต์จริงๆด้วยสินะ แต่นี่มันยังไงกันแน่เนี่ย นายคิดจะทำอะไรกันแน่ ฉันน่ะได้ควบคุมปีศาจระดับสูงสุดที่เหลืออยู่ในปรภพกับปีศาจทุกตนในแต่ละชั้นเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มนุษย์จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ขั้นสูง ที่มีร่างกายแทบที่จะเป็นอมตะ และมีสติปัญญาอัน genius โดยใช้เหล่าปีศาจเหล่านั้น ฉันจะให้เธอผู้นี้เป็นผู้บุกเบิกในเรื่องที่ว่านั่นกันแล้วกัน อัศวินศักดิ์สิทธิ์พาลาดิน เรียกพวกเธอเหล่านั้นที่จะต่อสู้เพื่อโลกนี้อย่างนั้นก็แล้วกัน นี่เป็นภาพอะไรของมันวะเนี่ย ส่วนฉันก็จะขึ้นปกครองโลกใบนี้ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าจักรพรรดิเวทมนต์น่ะ มันเทียบไม่ได้หรอก ก็นั่นสินะ ถ้าจะให้พูดถึงแล้วก็คงจะต้องเรียกว่า มหาจักรพรรดิเวทมนต์ยังไงล่ะ หน่อยแน่ ทำไมยังไม่ตามรถพยาบาลให้กูอีก คุณแอสตาฉันจะรีบไปฟื้นฟูให้คุณเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยเวทมนต์มิติ ควบคุมปีศาจศักดิ์สิทธิ์หน้านี้เวทมนต์กำลังจะคลายลงแล้วอย่างนั้นเหรอ เหลือเชื่อจริงๆ impossible มันเป็นกรงมิติที่ถูกตัดขาดนะ ฉันเองก็ใช้เวทมนต์แบบนี้ได้เหมือนกัน พลังของท่านลูเซียสช่างแสนวิเศษอะไรเช่นนี้ เยี่ยละปื้มปื้มแบบ very much so much very much so much ไม่ต้องห่วงนะ วางใจเถอะ เดี๋ยวพวกเธอก็จะเข้าใจเองว่าท่านลูเซียสนั่นน่ะเป็นฝ่ายที่ถูกต้อง พอทีเธอ เธอเป็นคนที่แอสตาขอโทษนะ แอสตาแต่ว่าความซีม่องเท่งของเธอนั่นน่ะ จะนำพาความสงบสุขมาสู่โลกใบนี้ Sister ผมจะต้องช่วยให้ได้ แอสตา เสร็จเรียบร้อยสักที ทีนี้สิ่งบกพร่องของโลกในอุดมคติก็ถูกกำจัดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย วันพิพากษาจะมาถึงในอีก 7 วัน นี่คือสงครามศักดิ์สิทธิ์ครั้งสุดท้ายของมนุษย์ เพื่อที่จะนำไปสู่โลกที่ไร้การต่อสู้อันโง่เง่าเต่าตุน ส่วนผลลัพธ์มันก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วโดยการหยั่งรู้ของฉัน แต่ถึงยังไงดูทรงแล้วพวกเธอก็ยังจะคิดจะปะทะร่างกายกับฉันอยู่อีกใช่ไหม เรื่องนั้นเองฉันก็รู้จากการหยั่งรู้ของฉันอยู่แล้วนะท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะ แต่ว่าค่าตัวฉันแพงเสียใจด้วย ท่านจูเลียสอย่างนั้นเหรอ พลังเวทนี่มันหมายความว่ายังไงกัน นั่นคือท่านจูเลียสจริงๆอย่างนั้นเหรอ ทั้งพลังเวทและก็จิตแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าใบหน้านั่น ร่างนั้น คุณจูเลียส ไปแล้วก็บอกแล้วว่าค่าตัวฉันแพง จักรพรรดิเวทมนต์เป็นศัตรูจริงๆอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไร เขาคือคนที่เสี่ยงชีวิตช่วยพวกเราทุกคนเอาไว้นะ แต่ว่านี่มันก็เป็นสิ่งที่ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์พูดเอาไว้นะ และถ้าเกิดเรื่องที่จักรพรรดิเวทมนต์เป็นศัตรูเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วก็อาณาจักรของพวกเราจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกันละเนี่ย มาสักทีนะ รถไปติดไฟแดงอยู่ที่ไหนเนี่ย มาช้าเหลือเกิน เฮ้ยเก่งเลยกู สงสัยกูจะมาช้าเกินไปจริงๆ ไม่น่าไปซื้อข้าวเหนียวไก่ย่างเลย และนั่นแหละคือเรื่องทั้งหมดที่พวกเราต้องการจะรายงานให้ทราบ เฮ้ย เศร้าเลย นอกจากจะเป็นนกยังไม่พอ คุณสวามียังหายไปอีก ฉันรู้แล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นแอสตาก็คง
เวเอะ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 
แบบนี้มันก็ดูเหมือนว่าเป็นงานเฉลิมฉลองที่จะส่งเขาให้ไปเกิดไปดาวลูกไก่แล้วนี่ครับ ลิว มึงเลิกด็อกเมาส์ได้แล้ว แต่ว่าพวกคุณก็รู้นี่ ผมน่ะเชื่อไม่ลงหรอกนะว่า เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย แอสตาตายแล้วจริงๆอย่างนั้นเหรอ นัก ถ้าเกิดไม่มีเรื่องมึงจะไม่เรียกกูสินะ ฉันนั่นน่ะสามารถมุดเข้าไปในเงาของใครก็ตามที่ฉันเลือกได้ แต่ว่าในตอนนี้ฉันไม่สามารถมุดเข้าไปในเงาของแอสตาได้เลยแม้แต่น้อย หรือจะให้พูดอีกในหนึ่งก็คือในตอนนี้แอสตาอาจจะอยู่ที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลมากๆในทวีปอื่น หรือไม่ก็อาจจะถูกส่งไปอิเซไค World ที่โลกอื่นที่เป็นที่ต่างมิติไปแล้ว หรือแม้กระทั่งว่าสีมองเท่งไปแล้ว มันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกัน และเมื่อคำนึงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อาจจะยังพูดได้ว่าท่านจูเลียสยังคงปลอดภัยอยู่ หรือจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่าลูเซียสนั่นแหละคือศัตรูของพวกเรา เค ฉันละเชื่อไม่ลงเลยนะว่าจักรพรรดิเวทมนต์จะเป็นคนที่มี2บุคลิกอยู่ภายในหนึ่งร่างเหมือนกับพวกเอลในคราวนั้นเลยเนี่ยนะถ้าเกิดว่าลูเซียสคนนั้นมาจากโซกาทิตจริงๆแล้วก็เขาก็ต้องเกี่ยวข้องกับพวก dark triad ไม่ผิดแน่และไอการที่จะควบคุมปีศาจทั้งหมดในปรภพเอาไว้ได้มันก็แน่นอนแล้วว่าพลังของเขานั่นน่ะจะต้องมากกว่าไอ้พวกปีศาจพวกนั้นอย่างมากมายมหาศาลอลังการรามกรสถานสุดจากแบบจัดๆเลยทีเดียวถ้าหากว่าเขาได้รับพลังเวทจากราชาปีศาจลูซิเฟโรแล้วก็เวทมนต์กาลเวลาของจักรพรรดิเวทมนต์มาแล้วก็นั่นไม่ใช่ว่าเขามีพลังต่างกับพวกเราคนละโลกเลยเหรอครับใช่แล้วล่ะถ้าเกิดเขามีร่างกายที่แข็งแกร่งทรงพลังและยังสามารถใช้เวทมนต์กาลเวลาได้อย่างง่ายดายมากๆแล้วก็สิ่งที่นายพูดมานั่นน่ะก็ไม่ผิดหรอกนะลิวในตอนที่ผมได้ออกไปสืบหาเกี่ยวกับสิ่งที่พวกปีศาจมันกำลังทำอยู่ปีศาจระดับสูงสุดที่นั่งดูการต่อสู้ที่เกิดขึ้นภายในอาณาจักรสเปซแล้วก็ไอ้พวกปีศาจกลุ่มใหญ่ที่เป็นปีศาจระดับสูงที่ปรากฏตัวออกมามันค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าปีศาจระดับสูงสุดตัวนั้นม้วนหางแล้วก็หนีไปไอ้ปีศาจพวกนั้นจะต้องเป็นลูเซียสที่ส่งมาไม่ผิดแน่แล้วก็ด้วยความที่มีจำนวนปีศาจมากมายขนาดนั้นมันอาจจะมีบางสิ่งที่มันกับรอยฉีกขาดหรือรอยแตกร้าวถูกสร้างขึ้นมาในปรภพแล้วก็มีความเป็นไปได้ทักษะความสามารถของเวทมนต์ของลูเซียสนั้นเป็นเวทมนต์วิญญาณที่ยากจะเข้าใจจากที่พวกเราได้ยินมาเขาได้ใช้เวทมนต์วิญญาณนั้นกับซิสเตอร์ที่มาจากหมู่บ้านฮาชซึ่งมันเหมือนกับว่าเขานั้นน่ะสามารถควบคุมและก็บงการวิญญาณของผู้คนได้และแถมยังสามารถยัดพลังปีศาจใส่เข้าไปในผู้คนเหล่านั้นได้อีกด้วยไอสิ่งที่เรียกว่าวันแห่งการพิพากษาพวกผู้คนเหล่านั้นจะมาโจมตีพวกเราในอีก7 วันสินะเฮ้ยเรียกว่าจะไม่มีบทซะแล้วตูเฮ้ยเครียดเหลือเกินสูบไปหลายมวนแล้วเนี่ยผมน่ะจะเป็นคนที่ทำมันเองฉันลาเจ็บใจจริงๆแต่ว่านายก็ควรจะมีความสุขเอาไว้สิยินดีด้วยนะในที่สุดนายก็กลายเป็นมหาอัศวินเวทมนต์ได้แล้วนะ yuno ไอ้เจ้าบ้าเอ้ยนี่นายกำลังพูดอะไรอยู่กันแน่เนี่ยเฮ้ย แต่ว่าฉันละเจ็บใจจริงๆเลยนะนายนี่มันนำหน้าฉันอยู่เสมอเลยให้ตายเถอะโรบินแต่ไม่ว่าจะยังไงฉันก็สัญญาเลยฉันน่ะจะไล่ตามนายให้ทันแล้วก็จะก้าวข้ามนายไปให้จงได้สำหรับผมแล้วมาเป็นเขาต่างหากที่เป็นคนนำหน้าผมอยู่เสมอเลยน่ะถ้าเกิดแอสตาสีมองเท่งไปแล้วจริงๆและถ้าเกิดเขาไม่กลับมาจริงๆแล้วก็ผมจะเป็นหนึ่งคนที่จะก้าวข้ามเขาไปให้จงได้ยินดีต้อนรับกลับนะอาดาเมเลสไอปีศาจจอมขี้เกียจเฮ้ยฉันน่ะไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าแค่เพียงปีเดียวพวกมนุษย์กิ้งก่ากิ้งกือพวกนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นได้ถึงเพียงนี้โดยเฉพาะไอ้ลูกรักของอาจารย์ทาบาตะยูกินั่นน่ะมันไล่ฆ่าล้างโคตรไอ้พวกปีศาจระดับสูงภายในแค่พริบตาเดียวเหมือนกับว่าไอ้ปีศาจระดับสูงพวกนั้นเป็นปีศาจกีกี้เลยน่ะอะไรทำนองนั้นน่ะนะ
เอ๊ะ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 
จากการหยั่งรู้ทั้งหมด 10,000 ครั้งของฉัน ในอนาคตนั่นน่ะ มันก็มีเพียงแค่หนทางเดียวเท่านั้นแหละนะ ที่พวกมนุษย์โง่เง่าเต่าตุนจะได้เปรียบพวกเรา และกุญแจสำคัญในอนาคตของพวกเขาก็คือ เขานั่นแหละไอ้ลูกรักของอาจารย์ทาบตะยูกิคนนั้นที่นายพูดถึงยังไงล่ะด้วยความที่เป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์พิเศษเพียงหนึ่งเดียวบนโลก ที่มาพร้อมกับ grimoire ถึง2เล่ม อันได้แก่ grimoire 4แฉก แล้วก็ grimoire ของสเปซ แล้วก็ยังนับได้ว่าเป็นบุตรแห่งหัวหน้าเผ่าเอล แถมยังถูกเลือกโดยซิล1ใน4ภูตลมอันยิ่งใหญ่ และก็ยังเป็นถึงทายาทสายตรงของอาณาจักรสเปซอีกด้วย ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้รวมตัวอยู่ในคนผู้เดียวเท่านั้นนั่นก็คือ yuno กินโบริโอผู้นี้นี่เอง และก็เพื่อความสงบสุขของโลกนี้ ฉันน่ะจะขยี้ยูให้แหลกคือเลยล่ะ yuno เอ๋ย ลูเซียสฉันจะเอาชนะนาย แล้วก็กลายเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ให้ได้เลย
ซซาซาปะทะกาปะทะกีซซซีซีปะทะกีปะทะกา
เฮ้ยกูนอนมาแล้วเมื่อไหร่จะมีบทพูดสักทีวะเนี่ย
ไอชิบหาย
โอ้โห เยเรเยเรเยเรทำไมเธอถึงมานอนอยู่ที่นี่ได้กันเนี่ยง่วงนอนหรือว่าเมาค้างกันแน่นะ รักไอเด็กเฮียวันนี้คือวันที่พวกเราต้องทำการฝึกพิเศษกันต่อนะโว้ย
เอะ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 ก็เข้ามาดิครับแมกน่าไมเฟน
เฮ้ยพวกมึงน่ะเสียงดังกันชิบหายเลยโว้ยกูไม่มีสมาธิในการอ่านจดหมายของแมรี่น้องสาวสุดที่เลิฟของกูแล้วเนี่ยเอาละเอาละทุกๆคนใจเย็นๆกันนะแล้วก็มาแดกอาหารกันเถอะ รอหัวหน้าหน่วยนะบอกให้ทุกคนเงียบกันได้แล้วนะหุบปากไอ้คนหัวแข็งนั่นมาทำให้หน่วยกระทิงดำของพวกเราอับอายขายขี้หน้านะโว้ยเฮ้ย ฟังนะไอ้พวกโง่ อะไรนะแอสตาตายไปแล้วอย่างนั้นเหรอแอสตาน่ะได้รับบาดเจ็บอย่างล้านสาหัสแล้วก็ถูกทำให้หายไปโดยเวทมนต์มิติภายใต้สถานการณ์แบบนั้นก็สามารถสันนิษฐานได้อย่างมีเหตุมีผลเพียงแค่เขานั่นน่ะได้ตายไปแล้วก็เท่านั้นเฮ้ยเกรงเลยกู เป็นไปไม่ได้ ถ้าเกิดแอสตาออกไปและตายไปเองแบบนี้แล้วก็ฉันจะไม่ยกโทษให้กับเขาแน่ไม่ว่าพวกนายทุกคนจะรู้สึกยังไงแต่ความจริงมันก็คือความจริงอะนะแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าพวกนายจะคอวอยอหรือคิดวิเคราะห์แยกแยะหาความเป็นจริงมากมายเท่าไหร่ฉันก็ไม่เชื่อแล้วนะว่าแอสตานั้นน่ะได้ตายไปแล้วยกเว้นเสียแต่ว่าฉันได้เห็นร่างที่สีม่องเท่งของเขาด้วยตาของฉันเองก็เท่านั้น <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พวกเราเห็นตรงกันกับบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันน่ะคุณรองหัวหน้าหน่วยไม่ต้องคิดให้เสียเวลาไม่มีทางเลยที่แอสตาจะตายไปแล้วน่ะมติมาเป็นเอกฉันท์นะงั้นพวกเราก็ออกไปหาไอ้เจ้าโง่เง่าเต่าตุนคนนั้นกันเถอะโอส เฮ้อ ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย เอ๊ะ ประตูเปิดเองได้ หรือว่า เฮ้รุ่นพี่ชามี่อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ กูจะกินได้ไหมเนี่ย ไอชานี้เนี่ย เวนเอ้ย นั่นน่ะ มันเรียกว่าหุ่นที่เอาไว้เสิร์ฟชานะ เอ๊ะ ไม่ใช่รุ่นพี่ชามี่หรอกเหรอ อาการเป็นยังไงมั่งล่ะ รู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง แอสตาคุง คุณเป็นใคร แล้วคุณรู้จักชื่อของผมได้ยังไง เอ๊ะ แผลของฉันถูกรักษาไปแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย แต่ว่าก็มีเพียงแค่มิโมซาเท่านั้นนี่นาที่จะทำอะไรแบบนี้ได้น่ะ นี่คุณเป็นคนรักษาผมอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก แต่มันเป็น my friend ของฉันต่างหากล่ะที่เป็นคนทำน่ะ ฉันน่ะไม่มีพลังที่จะทำอะไรแบบนั้นได้หรอกนะ แล้วรีเบไอปีศาจปากแซบล่ะ ไอตัวที่สีดำๆตัวเล็กๆน่ะ มันหายไปไหนแล้ว โอ้ นายหมายถึงปีศาจตนนั้นน่ะเหรอ ตอนนี้น่ะ my friend ของฉันอีกคนนึงกำลังรักษาเขาอยู่นะ แล้วก็คงต้องเสิร์ฟชาให้เขาด้วย นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันคิด โอ้ นี่เขารู้เรื่องเกี่ยวกับปีศาจด้วยเหรอเนี่ย แล้วคุณล่ะเป็นใครกันแน่ จิตของเขาเหมือนจะไม่ใช่ศัตรูสินะ แล้วคุณรู้จักรุ่นพี่ชามี่หรือเปล่า ฉันเองก็ไม่ได้พบกับคนอื่นอีกหรอกนะ แต่ว่าฉันน่ะรู้จักกับยามิตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว เฮ้ นี่คุณเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับหัวหน้ายามิอย่างนั้นเหรอ จะว่าไปจิตของพวกเขาก็คล้ายกันจริงๆด้วย ใช่แล้วละแต่ว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นเขาก็ในตอนที่เขาอายุ 13 ปีอะนะ ในตอนนี้เขาก็คงจะโตเป็นควายแล้วอะสิ นั่นก็ใช่อะนะครับ ยามิน่ะมักจะถูกมองในแง่ร้ายมาโดยตลอด ก็เพราะบุคลิกที่ดูจริงจัง โหดร้าย เกี่ยวกาดป่าเถื่อน และแถมยังมีความมือไวใจเร็วของเขาอีกด้วยอะนะ แต่ว่ายามิน่ะไม่ค่อยจะถูกกับแมลง ถ้าเกิดนายเอามันให้เขาดูแล้วก็ หน้าของเขานั่นน่ะ จะซีดเหมือนกับไก่ต้ม5ดาวกันเลยทีเดียว นี่หัวหน้ายามิเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอเนี่ย แต่ว่าผมก็กลัวจริงๆนะ ที่จะเอาอะไรแบบนั้นขึ้นมาน่ะ เอ๊ะแย่ละ ผมจะมาเสียเวลามัวคุยกับคุณอยู่ที่นี่ไม่ได้ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมเอาไว้ แต่ว่าผมน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่คือที่ไหน แต่ว่าผมจะต้องกลับไปอย่างด่วนจีเลยละ No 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 นายน่ะไม่ต้องรีบอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกนะ ร่างกายนายในตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาในสภาพสมบูรณ์พร้อม 100% นายก็คงจะรู้ตัวเองอยู่ใช่ไหม ฉันเองก็เข้าใจความรู้สึกของนายดีอยู่เหมือนกันนะ นายน่ะถูกหักอกดังเปาะดังแปะดังปรืด แล้วก็ยังเกือบตายด้วยน้ำมือของคนที่ตัวเองรัก และก็คนที่ดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายของนายอีกด้วย มันช่างเป็นอะไรที่ไม่น่าอภิรมย์เอาเสียเลยนะ ไม่น่าเชื่อ นี่คุณรู้ได้ยังไงกันครับเนี่ย นี่คุณเป็น Google หรือคุณเป็นป้าข้างบ้านของผมกันแน่ เพราะอะไรน่ะเหรอ ฉันน่ะสามารถเห็นอะไรก็ตามที่ฉันอยากจะเห็นได้ แถมนอกจากนี้ ดวงตาของฉันยังบอกฉันอีกว่า นายน่ะจะต้องซีมองเทงอย่างแน่นอน ถ้าเกิดนายกลับไปในตอนนี้อะนะ
เฮ้ยชิบหายเอ้ย
มันรู้ได้ยังไงวะเนี่ย หรือมันเป็นป้าข้างบ้านของกูจริงๆ แต่ไม่ว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ตาม มันก็ใช่ว่านายจะสามารถกลับไปได้ด้วยพลังของนายเองหรอกนะ เอ๊ะ หมายความว่าอะไรกันครับ ใครน่ะ สวยจังเลย หรือว่าเป็นฮาเลมคนต่อไปของเรา
เฮ้ยก็อยู่มาทั้งตอนมีหน้าที่แค่มาเปิดประตูเพื่อชมวิวอย่างนั้นเหรอเนี่ยอารมณ์เสียจริงๆ
ที่แห่งนี้ก็คือแดนอาทิตย์อุทัย เป็นประเทศที่ห่างไกลจากอาณาจักรโคเวอร์ของนาย และฉันก็คือริวโดริวยะ ผู้ที่เป็นโชกุนของประเทศแห่งนี้ยังไงล่ะ ไหนๆนายก็มาไกลซะขนาดนี้แล้วอะนะ ดังนั้นณที่นี่ตอนนี้นายก็ควรจะอัพเวลเพิ่มพลังของตัวเองซะนะ แอสตาคุง
เวนเอ้ย
นี่กูต้องมาฟาร์มอีกแล้วเหรอวะเนี่ย แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามที่แฟนเพจ Facebook เอาไว้ด้วยนะครับ เวลาสงสัยอะไรหรืออยากพูดคุยอะไรเนี่ย มันจะตอบได้ง่ายกว่าในคอมเมนต์เยอะเลย นอกจากนี้เผื่อชอบติดปีกบินไปจะได้สามารถหากันเจอหน้าแม่ใหญ่อีกด้วยเนาะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กระจกกระจายไปทุกๆสัตว์อาทิตย์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย